สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับผมช่างหลิวคนเดิมนะครับวันนี้ ทีแรกผมจะว่าจะมาทำคลิป ประกอบสายนะครับทิมสาย ให้ดูนะครับแต่ว่า ก็ วิธีประกอบสายก็ดูจากคลิปคลิปเก่าได้นะครับคลิปเก่าได้นะครับ แต่อันนี้ผมจะมาแนะนำทริคนิดนึงนะครับสำหรับการประกอบสายนะครับ คือผมทำทำสายเซตนี้เนี่ยมีอยู่สอง สองเส้นนะครับ สายเส้นนี้เนี่ยเป็นสาย RG หนึ่งสี่สอง นะครับ ที่เข้าหัว N type นะครับ N type เนี่ยนะครับ type N N type เนี่ยนะครับ สังเกตท่านสังเกตดูว่า N type ตัวนี้มันหัวมันจะยาวนะครับเนี่ยท้ายมันยาวนะครับ ท้ายมันยาวกว่าทั่วไปเห็นไหมครับ นะครับตัวนี้เป็น M Amphenol รุ่นเก่าเลยนะครับ ท้ายจะยาวนะครับ นะครับ ทีนี้เวลาเราวัดนะ มันจะต่างจากเจ้าตัวขั้ว พี แอล ตรงที่ว่า พี แอล สองห้าเก้านะมัน เราสามารถ หมุนหัวออกได้ใช่ไหมครับหมุนหัวออกได้แล้วก็ เรารู้ว่าตัวชีนกราวของเขานะมันมันมันถึงไหนใช่ไหมครับ ซึ่ง มันจะวัดได้ง่ายนะครับแต่ว่าขั้ว N type เนี่ยเขาอยู่ข้างในนะครับเนี่ย เขาอยู่ข้างในตัวเทฟลอนตัวเทฟลอนตัว dielectric ที่ เป็นตัวบังคับ inner เนี่ยเขาอยู่ข้างในเราไม่รู้ใช่ไหมครับว่า ว่าเขาเนี่ย อ่า อยู่ตรงไหนใช่ไหมครับวิธีง่ายๆก็คือวัดนะครับท่านก็วัดเอานะครับวัดวัดว่าเจ้าตัว inner เนี่ยนะครับ ตัว dielectric เนี่ยที่สีขาวๆเนี่ยนะครับจนถึง หัวสายเนี่ยนะครับ เขาอยู่ตรงไหนเขายาวเท่าไหร่นะครับเราก็มาวัดนะครับ นะครับก็คือเขาอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยอยู่ช่วงนี้นะครับ อยู่ตรงช่วงนี้ของของเจ้าตัวขั้วเนี่ยนะครับ ถึงช่วงนี้ เราก็ต้องวัดจากตรงนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับวัดไปเรื่อยๆจนมาถึง ฝั่งนี้ของขั้วเหมือนกันนะครับก็วัดถึงตรงนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือ เทคนิคนะครับอย่างเจ้าตัวนี้เนี่ย ขั้วตัวนั้นเขาลึกใช่ไหมครับแต่ว่าขั้วตัวนี้เขาไม่ลึกเท่าไหร่นะครับเนี่ยตื้นๆเองมองเห็นง่ายๆเลยนะครับ เราก็ทำการวัดนะครับว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับ นะครับถ้านี่ดีก็ต้องเอาเวอร์เนียก็ได้นะครับแหย่ลงไปวัดขึ้นมานะครับว่าเขาลึกไปกี่มิลนะครับ เราก็มาวัดดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นะครับเราก็จะวัดจากตรงจุดนี้นะครับเนี่ย ตรงจุดนี้ยาวไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึงหัวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทีนี้การทิมสายเนี่ยนะครับ ไอตัวตัวสายเส้นนี้ผมทิมที่ความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้า นะครับ หนึ่งแลมด้าของ ความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้า นะครับ ทีนี้ คำนวณยังไงนะครับคำนวณยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นะครับสามร้อยนะครับหารด้วยความถี่ หนึ่งสี่ห้าจุดห้า นะครับ เท่ากับนะครับ สองจุดศูนย์หกหนึ่ง นะครับ สองจุดศูนย์หกหนึ่ง เนี่ยตัวคูณของสายที่เป็นสายเทฟลอนนะครับสายเทฟลอนเนี่ย หรือว่าสาย พี ที เอฟ อี เนี่ยนะครับ นะครับหรือว่าหลายท่านก็เรียกว่าสายดูปองนะครับอันนี้อันนี้ก็เป็น พี ที เอฟ อี นะครับแต่ว่ามันสีน้ำเงินนะครับ สายดูปองมันก็จะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมครับ นะครับมันก็ตัวคูณเท่ากันนะครับเพราะว่าตัว insulator หรือหรือ dielectric ตัวนี้เนี่ยมัน เขาไม่ละลายนะเวลาโดนหัวแรงบัดกรีอะไรมันก็ไม่ละลายนะครับเพราะว่ามันเป็นเทฟลอนนะครับมันทนความร้อนได้สูงไม่ละลายนะครับ ซึ่งจะต่างจาก พี วี ซี นะครับเจ้าตัวเทฟลอนเนี่ยตัวคูณเขาอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับตัวคูณเขา ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ส่วน พี วี ซี นะครับ พี วี ซี ที่เป็น rg58 นะครับ rg58 อาร์ จี แปด หรือว่า อาร์ จี สิบเอ็ด นะครับที่เป็น พี วี ซี นะครับ พี วี ซี นะครับมันก็จะเป็นเนื้อลักษณะนี้นะครับตันๆอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าเอาหัวแรงเอาเอาหัวแรง จี้ลงไปมันละลายนะครับมันจะละลายนะครับอันนั้นเป็นคือ พี วี ซี นะครับ พี วี ซี คือตัวคูณของเขาคือ ศูนย์จุดหกหก นะครับ แล้วอีกอันนึงก็คือสายโฟมนะสายโฟมก็จะเป็นพวก ห้า ดี เอฟ บี นะครับ สิบ ดี เอฟ บี สิบสอง ดี เอฟ บี นะครับ ตัวคูณพวกนี้จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับ นะครับก็คือเป็นสายโฟมนะครับ ส่วนตัวคูณของ สาย superflex ครึ่งนิ้วเนี่ยตัวคูณก็จะต่างกันไปอีกนะครับเพราะว่า มันอยู่ที่ตัว insulator นะครับหรือว่าตัว dielectric เนี่ยมันโปร่งขนาดไหนนะครับ มันมีอากาศเยอะไหมนะครับ มันอ่ามันโปร่งไหมความถี่สัญญาณมันวิ่งนะครับตัวตัวคูณมัน มันวิ่งดีถ้ามันวิ่งดีมันตัวคูณก็จะเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็น insulator ได้ที่ insulator เขาเนี่ยเป็นเป็นแอร์เนี่ยนะครับมันเป็นแอร์เป็นอากาศเนี่ย นะครับตัวคูณเขาจะอยู่ที่หนึ่งนะครับ นะครับตัวคูณคูณด้วยหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเทฟลอนพวกโฟมพวก พี วี ซี พี อี อะไรพวกนี้ก็ตัวคูณก็จะต่างกันนะครับ ตามที่ผมได้กล่าวมานะครับ ทีนี้ตัวนี้มันเป็นสายเทฟลอนนะครับเวลาเราคูณเราก็ต้องคูณด้วยเท่าไหร่ครับคูณ จุดเจ็ดใช่ไหมครับเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสาม เซนนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสาม เซนทีนี้เราวัดยังไงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสามนะครับ เราก็วัดจากนี่เลยนะครับเนี่ยวัดจากตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราเมื่อกี้เราผมวัดให้ดูแล้วมันจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ จากตรงนี้ของขั้วเราก็วัดยาวมาเรื่อยนะครับยาวมาเรื่อยนะครับยาวมาจน มาจนถึง อ่า เราก็ตัดนะครับตัดเหมือนกับคลิปก่อนเลยนะครับผมก็พอดีผมมันดึกแล้วผมรีบทำนะครับพอดีจะส่งให้เพื่อนสมาชิก นะครับ ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนวัดนะครับ ก็ผมก็จะทิมทิมทิมมาจนถึง อ่า ก็คือวัดจากตรงนี้เนี่ยนะครับ ยาวมาจน ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จุดสาม ผมก็จะตัดเอาแจ็คเก็ตเขาออกนะครับเนี่ย แจ็คเก็ตกับชีนออกไปเลยนะครับให้เขาเกเรไว้นะครับ เสร็จแล้วผมก็เอาหัวเนี่ยหัว N type เนี่ยมาวัดนะครับมาวัดเข้าไปนะครับ นะครับวัด ว่าไอ้ตัว ตรงนี้มันต้องไปอยู่ตรงไหนของชีนนะครับเหมือนกับคลิปก่อนที่ผม trim สาย หนึ่งสี่สี่จุด ไอ้หนึ่งสี่เจ็ดจุดเจ็ดนะครับที่ trim ไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็มาวัดแล้วผมก็ตัดชีนออกนะครับ ตัดชีนเพราะว่าชีนของสายมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมก็ตัดชีนออกนะครับแล้วก็ ปอกนะครับ ตัดเอาเทฟลอนมันออกนะครับเนี่ยตัดเอาเทฟลอนออก ก็ประกอบหัวแล้วก็บัดกรี inner นะครับ แล้วก็ปอกแจ็คเก็ตออกนะครับแจ็คเก็ตสีน้ำเงินนี่ออกให้เหลือแต่ชีน นะครับแล้วก็สวมอัดเข้าไปนะครับ พอวัดโดยรวมก็คือวัดจากตรงนี้นะครับวัดจากตรงขั้วตรงนี้เนี่ยนะครับ ขั้วตรงจุดนี้เนี่ยนะครับ นะครับยาวมาเรื่อยๆนะครับจนมาถึง จุดนี้ของขั้วอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ความยาวมันก็ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสาม เซนนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสาม เซน นะมันก็จะตรงเท่ากับหนึ่งแลมด้าของ ของความถี่ หนึ่งสี่ห้า จุดห้า อย่างที่เราคำนวณมานะครับเนี่ยอย่างที่เราคำนวณมาก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสาม เซนนะครับ นะครับ ความยาวของสายจากนี่ถึงนี่ ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสาม เซนนะครับ เขาก็จะมาลงอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย นะครับเป๊ะเลยนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับสังเกตเล่นเส้นเส้น return loss เนี่ยนะครับ ตรง marker สองเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้าเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้านี่โอ้โห รู้สึกจะพูดผิดพูดถูกแล้วนะครับ ตรง marker สองเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้านะครับก็ เอส วี อาร์ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สองห้า นะครับ นะครับก็คือลงต่ำสุดของเขาละนะครับอันนี้คือตรงแลมด้ามันลงแลมด้าของเขาพอดีมันอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วน marker หนึ่งเนี่ยก็คือความถี่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เนี่ย นะครับส่วนหนึ่งสี่เจ็ดก็ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับเนี่ย นะครับมันก็จะ ไม่ตรงเท่าไหร่ก็คือ ฝั่งถ้าอ่านหนึ่งสี่มันก็จะกลายเป็นว่าสายเส้นนี้สั้นนะครับสายเส้นนี้สั้นไปหน่อยนึงเพราะว่ามันไปลงหนึ่ง หนึ่งสี่ห้าจุดห้าใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราอ่านทางฝั่งหนึ่งสี่เจ็ดก็คือสายเส้นนี้มันยาวไปนิดนึงเพราะมันลงอยู่หนึ่งสี่ห้าจุดห้านะครับ นะครับความถี่ที่ลงตรงกลางเลยก็คือหนึ่งสี่ห้าจุดห้านะครับ นะครับแต่ว่าถามว่าเอาไปใช้งานได้ไหมนะครับความถี่มันก็ใช้ได้นะเพราะว่ามัน มันต่างกันแค่นิดเดียวเองนะครับมันไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับแค่ ไม่ถึงไม่ถึงเซนหนึ่งนะครับผมทิมไม่ถึงเซนหนึ่งนะครับ นะครับสำหรับไอ้สายเส้นนี้เนี่ย นะครับ เราตัดแค่เซนหนึ่งนี่ก็ ไปนู่นเลยครับออกมาจนถึง หนึ่งสี่แปดเลยนะครับ นะครับอันนี้ตัดนะถ้าตัดผิดก็ไม่เกินเซนไม่เกินเซนหนึ่งนะครับ ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็เอาไปใช้ได้หนึ่งสี่ก็ใช้ได้หนึ่งห้าก็ใช้ได้นะครับ นะครับไม่ต้องซีเรียสแต่ว่าถ้าเราตัดให้มันลงแลมด้ามันก็จะ สบายใจนะครับ สบายใจนะครับ ที่ผมตัดให้ลงตรงนี้เพราะมันเป็นความถี่มันจะได้อยู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลาง band วิทยุสมัครเล่นพอดี ออกซ้ายก็ได้ออกขวาก็ได้นะครับ วี เอส วี อาร์ มันไม่เกินหรือว่าความยาวคลื่นมันต่างกันแต่นิดเดียวนะครับ มันไม่ได้ห่างกันเยอะนะครับ มันก็ใช้ได้นะครับ ตลอดครอบคลุมถึง band วิทยุสมัครเล่นนะครับ นะครับ ก็คือวิธีการวัดอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นขั้วอื่นก็เหมือนกันใช้ใช้ลักษณะเดียวกันนะครับ การวัดก็เหมือนกันนะครับ การวัดเหมือนกัน ก็คือถ้าเป็นขั้วอย่างขั้ว พี แอล อย่างนี้เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยขั้ว พี แอล เนี่ยนะครับ พี แอล เนี่ยไอ้รุ่นนี้มันเป็นอันนี้ผมเอาอะแดปเตอร์มาทำเป็นเป็น load นะครับ นะครับอะแดปเตอร์มาทำเป็น load เพราะว่า เอาไว้ cal เครื่องมือที่เป็น เวลาใช้ขั้ว ที่เป็น ยู เอช เอฟ นะครับหรือว่าขั้วพวกขั้ว P ขั้ว พี แอล นะครับหรือขั้ว เอส โอ นะครับ ผมก็จะใช้ load พวกนี้ cal นะครับเนี่ยผมทำ short กับ load ไว้นะเพราะ Open ผมก็ไม่ต้องต่ออะไรนะครับ Open เขาปล่อย Open เลยนะครับ นะครับ ก็ใช้ load ตัวนี้นะครับ load ตัวนี้เป็น load ดี ซี ถึงสามกิกะเฮิรตซ์นะครับ ผมซื้อ R ที่เป็น R load ของเขามาเลยนะครับ ตัวหนึ่งก็ เฉพาะตัวค่าตัวเขาร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับ ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ผมสั่งมาสิบตัวค่าส่งหกร้อยนะครับ แพงมากค่าส่งแพงมากนะครับ สั่งจากอเมริกานะครับ นะครับ ก็มาทำเนี่ยมาทำ load นะครับ ก็เอาไว้ cal พวก ขั้ว พี แอล สองห้าเก้านะครับ ก็คือจะมีอะแดปเตอร์มาต่อ แล้วก็มีสามทาง พี แอล สองห้าเก้า มาใส่นะครับ เวลาเรา cal เราก็ cal Open Short Load เหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำให้ดูนะครับ นะครับ ก็ขั้ว พี แอล เนี่ยนะครับ ถ้ามันถอดไม่ได้อย่างนี้เราก็วัดเลยครับเนี่ยวัดเนี่ยนะครับ วัดนะครับได้เท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับเหลือเท่าไหร่เนี่ย เราก็รู้เลยว่าเราต้องวัดจากไหนนะครับ ก็คือต้องวัดจากตรงนี้นะครับ เพราะว่า ไอตัว dielectric เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ นะครับ dielectric เขาอยู่ตรงนี้เวลาเราวัดเราก็ต้องวัด จากตรงที่เขาหลุดออกจากชีนกาวนะครับ ชีนกาวไม่สามารถครอบได้นะครับ เราก็วัดถึงตรงนั้นนะครับเห็นไหมครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับขั้วแต่ละขั้ว วัดไม่เหมือนกันนะครับขั้วแต่ละขั้ววัดไม่เหมือน เราต้องไปดูนะครับ ไปดูให้ดีนะครับ ว่า มันช็อตถึงตรงไหนมันมัน inner ที่มันหลุดมาถึงตรงไหนนะครับ เราก็ต้องไปวัดดูนะครับ อย่างขั้วตัวนี้เนี่ยเป็นช็อตนะครับ ตัวนี้เป็นช็อตของ load cal นะครับ ชุด cal kit นะครับ ก็จะเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องวัดจากตรงนี้ไปนะครับ สำหรับการวัดขั้วสาย ถ้าวัดรวมสายนะครับ ครับลองลองลองทำกันดูนะครับผมส่วนคลิปการประกอบก็ดูจากคลิปก่อนหน้านี้นะที่เป็น หนึ่งสี่เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ คลิปนี้ผมก็มาวัดสายให้ดูเฉยๆนะว่าวิธีการวัดยังไงแล้วก็ความแตกต่างของหัวเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ เราต้องวัดยังไงนะครับ ก็เผื่อเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับผมช่างหลิวคนเดิมนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจช่างหลิวคนเดิมนะครับหรือว่า ฝากข้อความไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับใน YouTube นะครับ ก็สามารถฝากคำถามไว้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ตอนนี้ผมนั่งคิดว่าผมจะกลับมาทำ YouTube จริงๆจังๆสักทีนะครับ หลังจากที่โดนแบนไปสามช่องนะครับผมทำ YouTube สามช่องโดนแบนสามช่องนะครับ แล้วก็ช่องหลักตัวนี้นะครับที่ผมใช้ส่วนตัวนี้ไม่โดนแบนนะครับ ยังใช้งานได้ปกติครับผมมีช่อง YouTube ที่เป็นช่องทำเงินอยู่ ก่อนหน้านี้นะสามช่องนะครับ แต่ก็โดนแบนนะครับโดนแบนเพราะว่าไปดูดคลิปฝรั่งมานะครับคลิปฝรั่งมาแล้วก็มา เขาเรียกอะไรมา อีดิทใหม่นะครับ ก็โดนแบนไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ส่วนช่องนี้ก็เป็นช่องที่พูดเกี่ยวกับงานพวกนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ โดยเฉพาะเลยก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานงานงานของโทรคมอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนช่องที่โดนแบนก็เกี่ยวกับงานจีปาถะสัพเพเหระต่างๆนะครับสารคดีมั่ง พูดไปเรื่อยนะครับทำไปเรื่อยนะครับช่วงนั้น แต่ก็โดนแบนมานานแล้วครับโดนแบนมาตั้ง เป็นเกือบสิบปีแล้วนะครับ นะครับสมัยก่อนนี้ก็ได้เงินจาก YouTube เยอะอยู่นะครับ ตั้งแต่โดนแบนก็ไม่ได้ทำเลยนะครับ นะก็มาโพสต์เฉพาะช่อง ช่องนี้ช่องเดียวนะครับตอนนี้ โพสต์ช่องนี้ช่องเดียวนะครับ โอเคนะครับฝาก กดติดตามด้วยนะครับผมทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ